ข้อที่สามนะคะ ดาราซื้อริบบิ้น ศูนย์จุดแปดห้า เมตร เป็นเงิน สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท ริบบิ้นราคาประมาณเมตรละกี่บาทนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถามเหมือนเดิมเลย นะคะ ทีนี้ เอ่อ อันนี้ครูหามาแล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่ามันเป็นทศนิยมหลายตำแหน่งมากนะคะ หลายตำแหน่งมาก เรามาตกลงกันว่า เราจะหาถึงทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่ดี
สามครับ
ตำแหน่งที่สามเหรอ
สอง สองก็ได้ครับสองครับสอง
อ่า คือ อ่า โอเค นักเรียนจะตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งหรือสี่ตำแหน่งแล้วแต่ ปกติแล้วอะนะคะ ถ้าเป็นราคาอย่างที่ครูบอกคือเขาจะตอบทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหาสองตำแหน่งเราจะต้องหาไปจนถึงทศนิยมตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ
ที่สามครับ
ต้องค่ะ นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อนี้ เขาอะไม่ได้จำกัดไม่ได้ระบุมาอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นบางคนอะนะ อาจจะตอบเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะคะ ตอบเป็นจำนวนเต็มยังไงครูก็คือหาไปถึงทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง แค่นั้นแล้วก็ปัดได้เลยนะคะ ปัดเป็นจำนวนเต็มได้เลยนะคะ ก็ไม่ผิดนะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเราทำเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องทศนิยม เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตอบเป็นทศนิยมไปสักสองตำแหน่งแล้วกันนะคะ อ่าประโยคสัญลักษณ์ค่ะเหมือนเดิม เอาอะไรเป็นตัวตั้งนะ อะไรเป็นตัวตั้ง อะไรเป็นตัวหาร
เอาหนึ่งสิบสิบแปดจุดเจ็ดห้า
ค่ะ หารด้วย
เอ่อศูนย์จุดแปดห้าครับ
ถูกต้องค่ะ อย่างที่บอกคือถ้าเป็นราคากับสินค้าให้เอาราคาเป็นตัวตั้งหารด้วยสินค้านะคะจำไว้ใช้นะ โอเค หารได้หรือหารได้เลยหรือไม่คะ หรือว่าต้องทำอะไรก่อน
เลื่อนจุดครับ
เลื่อนจุดกี่ตำแหน่งคะ
สองตำแหน่งครับ
สองตำแหน่งค่ะ อันนี้ก็เลื่อนสองตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นหนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ หารแปดสิบห้านะคะ แปดสิบห้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคะ เอาไม่เกินนะ เท่าไหร่คะ
คูณสองครับ
คูณสองค่ะ ได้ร้อยเจ็ดสิบนะคะ ลบกันเหลือ ลบกันเหลือสิบเจ็ดลบกันเหลือสิบเจ็ด แล้วก็ดึงห้าลงมานะคะ ดึงห้าลงมา แปดสิบห้าคูณอะไรไม่เกินร้อยเจ็ดสิบห้าคะ
คูณหนึ่งครับ
สองได้ไหมอ่ะ สองก็เกินแล้วเหรอ
อ๋อ คูณสองครับ
อ่า คูณสองนะคะ สองก็ได้ร้อยเจ็ดสิบไง เมื่อกี้ที่เราหามา มันก็ยังไม่เกินอีกนะคะ ลบกันเหลือห้านะคะ โอเค ทีนี้พอสิ้นสุดตรงนี้แล้วอย่างที่บอกคือเราต้องการทศนิยมสองตำแหน่ง งั้นครูจะต้องหาไปจนถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามนะคะ ก็เขียนศูนย์รอไว้เลยสามตัว ดึงศูนย์ลงมาตัวแรก แปดสิบห้าคูณอะไรได้ห้าสิบคะ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะใส่ศูนย์ค่ะลบกันเหลือห้าสิบ ดึงศูนย์ลงมาค่ะแปดสิบห้าคูณอะไรได้ไม่เกินห้าร้อย เอาไม่เกินนะ
คูณคูณสี่คูณสี่เอ้ยคูณห้าครับคูณห้า
คูณห้าค่ะคูณห้านะคูณห้ายังไม่เกินนะคะจะได้ สี่ร้อยยี่สิบห้าค่ะลบกันเหลือเจ็ดสิบห้าโอเคเดี๋ยวครูมาต่อตรงนี้นะ เจ็ดสิบห้านะคะได้เจ็ดสิบห้าแล้วก็ดึงศูนย์ตัวสุดท้ายลงมานะคะ แปดสิบห้าคูณอะไรไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ เอาไม่เกินนะ
คูณแปดครับ
คูณแปดค่ะได้หกร้อยแปดสิบค่ะ ลบกันเหลือเศษ เจ็ดสิบนะคะโอเคทีนี้พอแล้วนะคะเพราะว่าเราหาไปถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามแล้วเราก็เห็นแล้วว่าเลขสุดท้ายนะคะก็คือเลขแปด เราจะปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะ
ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้น
ปัดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าอะไรคะ
ยี่สิบสอง จุด ศูนย์ หกครับ
อ่าปัดขึ้นนะคะก็เลยตอบว่า ริบบิ้น ราคา ประมาณ เมตรละ ยี่สิบสองจุดศูนย์หก บาทนะคะ โอเคเสร็จ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เหมือนเดิมเลยน้ำมันเบนซินราคาลิตรละเท่านี้ถ้าเราเติมน้ำมันไป หนึ่งพัน บาท จะได้กี่ลิตรนะคะ เหมือนเดิมคือราคาหารด้วยสินค้านะคะราคาของเราคือเท่าไหร่คะ กี่บาท ราคากี่บาท อ่ะเราเติม
สามสิบหกจุดเจ็ดสามสิบหกจุดเจ็ดเก้าครับ
ไม่ใช่เราเราเติมเงินเราเติมไปกี่บาท
เดิมไปพันบาทครับเอาว่าพัน
อ่าเติมไปพันบาทนะคะเติมไปพันบาทต้องเอาพันบาทได้เป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยราคาหารด้วยสินค้าซึ่งสินค้าเราอะซื้อมาลิตรละเท่านี้บาทนี่คือสินค้านะนี่คือสินค้า แต่เงินที่เราจ่ายไปคือพันบาทนะคะนี่คือราคาที่เราจ่ายนะคะราคาจ่ายคือพันบาทเอาราคาจ่ายเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยสินค้านะคะ สินค้าคือ สามสิบหกจุดเจ็ดเก้านะคะ โอเค ทีนี้เราหารได้เลยหรือไม่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะต้องทำไงก่อน
เลื่อนจุดครับเออใช่
เลื่อนจุดไป สองตำแหน่งนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์ไปด้วยสองตัวนะคะก็เลยได้เป็น หนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสน หาร สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่งหมื่นเอาไม่เกินหนึ่งหมื่นนะ เท่าไหร่คะ ไม่เกินหนึ่งหมื่น
คูณสองครับ
คูณสองค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวนะเก้าสองสิบแปดทดหนึ่งเจ็ดสองสิบสี่ได้สิบห้าทดหนึ่งหกสองสิบสองได้สิบสามทดหนึ่งสามสองเป็นหกเป็นเจ็ด ลบกันเหลือสองเหลือ สี่เก้าลบสามเหลือหกเก้าลบเจ็ดเหลือสองดึงศูนย์ลงมาค่ะ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้ไม่เกิน สองพันหกร้อยสี่อ่าสองสองหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ เอาไม่เกินนะ เอาใกล้เคียงที่สุดแต่ว่าไม่เกิน
คูณหกครับ
คูณหก ถ้าคูณเจ็ดอ่ะเกินไหม
คูณ
คูณเจ็ดก็ยังไม่เกินนะคะคูณเจ็ดยังไม่เกินนะคูณเจ็ดค่ะจะได้สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม
คูณเจ็ด ไม่เกิน
นะคะลบกันลบกันอันนี้ไปยืมมาสิบลบสาม เหลือเจ็ดสิบเอ็ดลบห้าเหลือหกสิบสามลบเจ็ดเหลือหกห้าลบห้าเหลือศูนย์โอเค นะคะจากนี้เหมือนเดิมคือเขาต้องการทศนิยมสองตำแหน่งเราก็ต้องหาทศนิยมไปถึงตำแหน่งที่สามนะคะดึงศูนย์ลงมา สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณอะไรได้ไม่เกินหกพันหกร้อยเจ็ดสิบคะ ไม่เกินนะ ไม่เกินเท่าไหร่คะใส่จุดก่อนนะ
คูณหนึ่งครับคูณหนึ่งครับ
คูณหนึ่งนะคะถ้าคูณสองมันจะเกินแล้วนะคะ คูณหนึ่งค่ะได้เป็น เหลือหนึ่งนะคะ อันนี้เหลือหกเนาะไปยืมมา สิบหกลบเจ็ดเหลือเก้า สิบห้าลบหกเหลือเก้าห้าลบ สามเหลือสองนะคะได้สองเก้าเก้าหนึ่งนะคะดึงศูนย์ลงมาค่ะ ดึงศูนย์ลงมา สามหกเจ็ดเก้าคูณอะไรไม่เกินสองพันเก้าร้อยเอ่อสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบค่ะ เอาไม่เกิน
คูณไป
คูณ
แปด แปด
คูณแปดค่ะโอเคแปดไม่เกินเนาะ จะได้ สองเก้าสี่สามสองนะคะโอเคลบกันครูขอมาเขียนลบฝั่งนี้นะ ลบกันนะคะอันนี้ไปยืมมาสิบลบสองเหลือแปดค่ะ อันนี้โดนยืมไปแล้วก็ไปยืมเขามาต่อ สิบลบสามเหลือเจ็ดค่ะ แปดลบสี่เหลือสี่ค่ะโอเค จากนั้นดึงศูนย์ตัวสุดท้ายลงมา สามหกเจ็ดเก้าคูณอะไรไม่เกินสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบคะ
คูณหนึ่งครับ
คูณหนึ่งค่ะได้แค่หนึ่งแค่นั้นแหละนะคะถ้าสองก็เกินแล้วล่ะ ลบกันนะคะอันนี้ไปยืมมาเหลือหนึ่งเหลือศูนย์เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบแค่นี้พอนะคะทศนิยมตำแหน่งที่สามเนี่ยนะคะเป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเราปัดขึ้นหรือปัดทิ้งคะ
ตัดทิ้งครับ
ปัดทิ้งนะคะ ก็เลยตอบว่า จะได้น้ำมันนะคะ จะได้ น้ำมัน เอาประมาณแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนจริงๆของมันนะคะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ลิตรนะคะ โอเค ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย